สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆเพจนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ ก็พบปะกันอีกเช่นเคยนะครับ ในทาง ช่องของเรานะครับ ช่อง เพจบ้านสวยด้วยมือเรานะครับ แล้วก็ ทางช่อง YouTube นะครับชโนทัย ชาแนล นะครับ หลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ที่ทางเราได้ ไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปัน นะครับ เกร็ดความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ สร้างบ้าน นะครับเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับความรู้การสร้างบ้าน ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตาม นะครับ ก็จะได้เกร็ดความรู้นี้นะครับไปใช้ นะครับเผื่อว่าท่านอาจจะนะครับเผื่อว่าท่านอาจจะ ไปปลูกบ้านนะครับของตัวเองนะครับหรือต้องการที่จะทำธุรกิจอสังหา นะครับลองศึกษาและก็ติดตามทางเพจของเรา ได้ทุกๆวันนะครับทุกๆครั้งนะครับที่ผมไลฟ์สดผมก็จะบอกเกร็ด หรือว่าเคล็ดลับต่างๆนะครับที่ คนอื่นนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ นะครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องนะครับการติดตั้ง กระจกนะครับกระจก นะครับ กระจกรอบๆบ้านนะครับนี่ ซึ่งทางโครงการของเรานะครับก็ได้ติดตั้ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ประตูบานเลื่อน นะครับนี่แล้วก็หน้าต่างนะครับเราก็ ติดตั้ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าง รวดเร็ว นะครับก็ เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทางการนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้เรื่องราคา นะครับแล้วก็ระยะเวลาการติดตั้งนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกช่วง ท้ายๆคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเข้า ชมนะครับดู นะครับว่าการติดตั้งกระจกของ ทางโครงการของเราที่เราใช้บริการเขานั้นนะครับว่า เราพอใจหรือเปล่านะครับเราถูกใจหรือไม่นะครับ อ่า ที่แน่ๆก็อยากจะบอกเลยนะครับว่า งานติดตั้งกระจกของ เจ้านี้นะครับที่เราใช้ นะครับทั้งสองหลังเลยนะครับ ทั้งสามหลังเลยนะครับเราใช้บริการเจ้านี้แหละ นะครับซึ่ง มีการติดตั้งที่ ดีมากนะครับเราพอใจในผลงาน นะครับ เปิดปิด นะครับรู้สึกแน่นดีนะฮะแล้วก็ ตัวล็อกนะฮะตัวนี้ นะครับก็ แน่นได้มาตรฐานดีนะครับ กระจกที่เราใช้นะครับกระจก เป็นกระจก มีความหนาของกระจกนะครับกระจก ความหนาของกระจกตรงนี้นะครับเราใช้อยู่ที่ห้ามิลนะครับห้ามิลซึ่งเป็นมาตรฐาน แน่นอนนะครับเขาเรียก standard นะครับไม่ได้หนากว่านี้ไป บางเจ้าอาจจะบางกว่านี้นะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ไม่ดีนะฮะไม่ดีแน่นอนเพราะว่ามันบางเกินไปนะครับไม่ไม่ standard นะครับส่วนของเราใช้ ความหนาของกระจกนะครับตรงนี้ก็คือห้ามิล นะครับ กระจกเป็นสีใสนะครับอมเขียวนะฮะเป็นกระจกอมเขียวนะครับเวลาดูห่างๆ จะเป็นกระจกอมเขียวเลยนะครับนี่ <coughs> ส่วน กรอบนะฮะอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ เป็นใช้สีขาวนะครับซึ่งก็มีความหนานะฮะ นะครับ สังเกตเวลาเราปิดเปิด จะรู้สึกว่ามันแน่นนะฮะไม่ได้ยินเสียงกรอกแกรกนะครับก็ นะครับ เจ้านี้นะครับเขาใช้เวลาติดตั้งนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับไปดู หน้าต่างช่วงอื่นๆดูก่อนนะครับ นี่ ดูหน้าบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ใกล้เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แอนแอนนะครับนี่ดูกระจกนะครับกระจกของเรานะครับมีความหนาอยู่ที่ห้านะครับนี่ เป็นกระจกอมเขียวนะครับ เรื่องเวลาการติดตั้งนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันดูกระจก นี่หน้าต่าง นะครับ สังเกตเวลาเราปิดนะครับมันมี ความแน่นหนานะครับแข็งแรง นะครับนี่ นี่เป็นกระจกอมเขียวนะฮะดูห่างๆจะเป็นสีใสแล้วก็อมเขียวนะครับ ซึ่งเราติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย นะครับ สำหรับทีมงานช่างนะครับทีมงานช่างชุดนี้ จังหวัดแพร่นะครับที่นี่เขาติดตั้งดีมากนะครับเดินทางมาจากอำเภอ อำเภอสองเอออำเภอร้องกวางนะครับช่างทีมงานช่าง มาจากอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่ง เขาได้ติดตั้งนั้นได้รวดเร็วแล้วก็ทันใจนะครับแล้วก็ถูกใจทางเรามากนะครับสำหรับ ทีมงานกระจก นะครับไม่ว่าเราจะ ทำที่ไหนๆแล้วเราก็ต้องใช้บริการกับ ทีมงานช่างชุดนี้แหละนะครับซึ่งเดินทางมาจากอำเภอร้องกวางนะครับ ส่วนราคานั้นก็ย่อมเยานะฮะ ราคานั้นก็ถูกใจทั้งสองฝ่ายนะครับทีมงานของ ช่างกระจกเขาก็ได้กำไรนะครับแล้วก็ส่วนเรา ก็พอใจนะครับในราคาที่ตกลงนะครับแล้วก็ ระยะเวลาการติดตั้งของเขาก็ได้ รวดเร็วมากนะครับรวดเร็วนะครับใช้เวลาติดตั้งนั้น อ่ารวมแล้วใช้เวลาติดตั้งจริงๆก็หนึ่งวันนะครับนี่ ใช้เวลาติดตั้งจริงๆก็แค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ ส่วน อ่าเขาก็ทีมงานช่างเขาก็จะมาวัดก่อนนะฮะหนึ่ง ไม่ถึงวันนะครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่กระจกนะฮะดูเหมือนเป็นกระจกนะครับนี่ อันนี้เป็นกระเบื้องเกนิโต้นะครับหกสิบคูณหกสิบนะครับ ดูห่างๆก็จะเป็นคล้ายกระจกเลยนะครับซึ่งเรา นำมาติดเสาบ้านนะครับ มาตกแต่งให้ได้ความสวยงามแล้วก็แข็งแรง นะครับ กระจกนะครับใช้เวลาติดตั้งแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับนี่ติดตั้งดีมาก ทีมงานช่างเขาฝีมือนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่า เรามีการติดตั้ง กระเบื้องนะครับยังไม่เสร็จนะครับจะค่อนข้างเสียงดังนิดหน่อยนะครับกระจกนะครับ ทีมงานของ ช่างมาจากอำเภอ ร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับราคานั้นก็ย่อมเยาดี นะครับฝีมือดีมากนะครับเราชื่นชมอยู่แล้วนะครับสำหรับช่างกระจก นะครับ นี่สังเกตเราปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดนี่รู้สึกว่ามันแน่นหนาดีนะครับ เราใช้บริการ ของทีมงานติดตั้งกระจกนี้ตลอดเลยนะครับ ใช้เวลาติดตั้งก็ไม่นานนะครับเขา รวดเร็ว นะครับมีทีมงานมี ช่างนั้นหลายคน นะครับส่วนใครอยู่ที่จังหวัดแพร่ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะใช้บริการกับ ทีมงานกระจกทีมนี้ นะครับทีมช่างเขา ดีนะครับคุณภาพถูกใจนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อ สอบถามนะครับมาที่ทางเพจของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะครับ ก็ งานสีนะครับวันนี้งานสีก็มาเก็บสีนะครับเก็บส่วนที่ยังไม่ได้ทานะครับงานสีก็เข้ามา เก็บงานนะครับ ส่วนงานพื้นรอบบ้านนะเมื่อวานเราก็เทเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ความห่างจากตัวบ้านออกมานะครับ หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงไว้ปลูกหญ้าด้วยนะครับประมาณห้าสิบเมตรอันนี้เราจะต้องใส่ดินอีกนะครับ ใส่ดินแล้วก็ซื้อหญ้ามาปลูกนะครับ สรุปงานกระจกนะครับนี่งานกระจกก็ทำได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ ใช้เวลาการติดตั้งหนึ่งวันนะฮะรวดเร็วทันใจ แน่นอนนะครับ ความหนาของกระจกนะครับอย่างที่บอกนะฮะความหนาก็ standard นะฮะทั่วไปนะฮะที่โครงการต่างๆเขา ติดตั้งกันนะครับมีความหนาอยู่ ห้ามิลนะครับมีห้ามิลนะฮะ ราคานะครับราคาทั้งหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับว่า เขาคิดทั้งหลังนี้นะฮะเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละหลังก็อาจจะ ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับบวกลบเพราะว่า เพราะว่า บ้านบางหลังนะฮะก็ มีหน้าต่างหรือว่าต้องใช้กระจกนั้นพื้นที่กระจกนั้นเยอะนะฮะอาจจะแพงกว่านะครับส่วนบ้านหลังไหนที่ มีกระจกไม่มากก็อาจจะถูกกว่านะครับเพราะว่า ราคานะครับมีบวกมีลบนะครับแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆเราชื่นชมนะครับติดตั้ง แล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะครับรวดเร็วนะครับ ต้อนรับสาวจินนะครับน้องจิน จากอำเภอบ้านบึงนะครับที่ เข้ามา เยี่ยมชมกันนะครับก็ ขอบคุณนะที่ เข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้นะครับให้กำลังใจกัน นะครับส่วนที่อำเภอบ้านบึงนะครับ รวยเมื่อไหร่นะครับจะทำบ้านเมื่อไหร่ก็ สอบถาม ขั้นตอนได้นะครับ เดี๋ยวจะได้แนะนำให้นะครับว่า ทำบ้าน แบบไหนดีใช้กระจกแบบไหน นะครับขั้นตอนอย่างไรนะครับก็ ทักทายสอบถามกันมาได้ตลอดเวลานะครับยินดีให้คำ ปรึกษากับทุกคนนะครับ สรุปก็คือนะครับสรุปก็คือ อ สรุปงานเรื่อง งานกระจกนะครับกระจกนะครับ ความหนาเราก็บอกไปแล้วนะครับระยะเวลาการติดตั้งเราก็บอกไปแล้วนะครับเหลือแต่ว่านะครับเหลือแต่ว่า เรื่องเงินนะครับเดี๋ยวเขาคิดทั้งหลังนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะบอกให้ก็แล้วกันนะครับทั้งหลังนี้เขาคิด ต้อนรับเสียตีด้วยนะครับเสียตี จาก กาญจนบุรีนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันมาตลอดนะครับ ความหนาของนะครับ กระจกนะครับ ความหนาอยู่ห้ามิลนะ standard หรือว่าได้มาตรฐาน นะครับเป็นสีใสอมเขียวนะฮะดูห่างๆจะเป็นสีอมเขียว นะครับ ระยะเวลาการติดตั้งนะครับหนึ่งวันนะฮะหนึ่งหนึ่งหลังนี่ก็แค่หนึ่งวันเองนะครับแล้วก็ เขามาวัดก็ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาที นะครับแล้วก็เวลาติดตั้งก็ใช้เวลาหนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ อ่ะราคานะครับราคาต่อหนึ่งหลังสำหรับโครงการของเรานะครับราคา นะครับ จะต้องแตกต่างกับที่อื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนของหน้าต่าง แต่ละที่แต่ละบ้านแต่ละหลังนั้นไม่เท่ากันนะครับส่วนของเรานะครับส่วนของเราที่จ้างช่าง ชุดนี้นะครับมาติดตั้งนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับใครอยากรู้บ้างนะครับ ถ้าหากว่าใครไปจ้างทำบ้านท่านที่อื่นๆนะครับราคาก็อาจจะใกล้เคียงกัน นะครับไม่ได้ห่างกันมากมาย นะครับฉะนั้นก็เอา ราคานี้ไป เทียบก็แล้วกันนะครับว่าจะถูกหรือแพงต่อรองกันเอานะครับราคาทั้งหมดที่เราจ้างนะครับ ช่าง มาทำกระจก ของเรานะครับราคาทั้งหลังก็คือ สี่หมื่น นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรวม ทั้งของแล้วก็ทั้งแรงด้วยนะครับ อ่า ก็เท่ากับว่าช่างเขามาติดตั้งให้ทั้งหมดเลย นะครับเราไม่ต้องไปซื้อกระจกไม่ต้องไปซื้ออลูมิเนียม นะครับรวมทั้งของทั้งแรงเลยนะครับช่างเขาคิดแค่ สี่หมื่น กับ หนึ่งพัน บาทนะครับราคานี้ถูกใจทาง เรานะครับแล้วก็ได้กำไรจากทีมงานช่างของเขา นะครับถูกใจกันทั้งสองฝ่าย นะครับก็ถือว่า ไม่แพงนะครับค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะถูกนะครับเท่าที่มองแล้วนะครับทีมงานช่างที่ติดตั้งกระจกชุดนี้ถือว่า ถูก นะครับ ถูกมากนะถูกถูกมากนะครับเท่าที่มองนะครับเจ้าอื่นๆอาจจะติดตั้งในราคาที่แพงกว่านะครับเท่าที่สอบถามมานะครับเจ้านี้ใครอยู่โซนจังหวัดแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นพะเยาลำปางหรือ เชียงราย ลองสอบถามดูนะครับเผื่อว่าอยากจะใช้บริการทีมงานของ ทีมงานช่างกระจกชุดนี้นะครับก็ทักทายกันมาที่ทางเพจของเราก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะบอกแนะนำเบอร์โทรเบอร์โทรให้ นะครับอ่า แล้วแต่ก็จะไปคุยกันเอง นะครับก็สรุปก็คือนะครับเรา ใช้เวลาการติดตั้งกระจกแค่หนึ่งวัน นะครับ แล้วก็ ทีมงานช่าง อยู่ที่จังหวัดแพร่นี้เอง นะครับแล้วก็เขาใช้เวลาติดตั้ง หนึ่งวันแล้วก็รวมเป็นเงิน สี่หมื่น กับ หนึ่งพัน บาท เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีทั้งของทั้งแรงนะครับทั้งของทั้งแรงนะครับ ฟังบรรยายไปก็ หลับไปอืมก็พอดีแหละ นะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ที่บ้านบึง หลับได้ก็ดีนะครับนอกจากจะมีคนกอด ถึงจะหลับนะครับ สาวจินน้องจินนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี นะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับแล้วก็เสี่ยตี อยู่ที่จังหวัด กาญจนบุรี นะครับเดี๋ยวอีกสามวันนะครับประมาณสามวันจะขึ้นไปเที่ยวที่พัทยาแล้วแหละนะครับ ไปเที่ยวพัทยา ไปหาตีกอล์ฟเล่นนะครับตอนนี้รู้สึกว่าใกล้เล่นใกล้เสร็จแล้ว นะครับไม่น่าห่วงแล้วนะครับงานหลักๆก็ ทำกันแล้วนะครับเหลือแต่รั้วนะครับรั้วหน้าบ้านนะครับรั้วหน้าบ้านของเรา นะครับเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนงานกระเบื้องก็ อีกสองวันน่าจะเสร็จนะครับด้านภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ นะครับส่วนด้านนอกๆรอบนอกห้องโถงนั้นเสร็จหมดแล้วนะครับ อ่ะไลฟ์สดไปก็อากาศร้อนไปนะครับร้อนมากนะครับเหงื่อ เหงื่อแตกนะฮะเหงื่อแตกนะครับ สรุปงานกระจกนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งนะครับที่ บ้านของท่านหรือว่าใครกำลังคิดที่จะสร้างบ้านนะครับลองเอาไป คำนวณดูนะครับลองเอาไปคำนวณดูว่าติดตั้งกระจก นะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับหรือใครไม่ทราบจริงๆก็ทักทายมาสอบถามนะครับเดี๋ยวเราจะ บอกให้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่นั้น นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพื้นที่อาจจะบวกลบนะฮะทางชลบุรีน่าจะอีกแบบหนึ่ง นะครับและส่วนทางภาคเหนือนี่อีกอาจจะอีกหนึ่งราคา นะครับก็รู้สึกว่าจะบวกลบกันบ้างประมาณนั้นเองนะครับ นะครับก็ ทุกวันนะครับเราจะ พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆในการสร้างบ้าน นะครับไม่ว่าจะเรื่องการ ทาสี นะครับใครอาจบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทาสีนั้นทั้งหลังนะเขาคิดเท่าไหร่ นะครับอสอบถามกันมานะครับเราไม่ห่วงวิชานะครับ ไม่ ไม่ห่วงวิชานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับยินดีที่จะแบ่งปัน นะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับบางท่านนั้นอาจจะสร้างรั้วบ้านนะครับอยากจะสร้างรั้วบ้านของท่าน แต่ยังไม่รู้ราคาว่าช่างเขาคิดเท่าไหร่ นะครับก็สอบถามมานะครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับว่าราคา standard ราคาที่ทั่วๆไปเขาจ้างกัน ยังไงนะครับ เรายินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษา นะครับกับ เอฟ ซี ของเรานี่นะครับประตูของเราสามารถที่จะ อวดได้นะครับว่าปิดเปิดนั้นแน่นหนาจริงๆนะครับเสียงดังกล็อกแกล็ก ไม่มีนะบางบางเจ้าน่าจะหลวมนะฮะหลวมมากนะครับช่างทำงานดีเราก็บอกว่าดีนะครับ ด้านในนะครับช่างสีของเราก็ เก็บงานนะเก็บงานกันนะครับ เนี่ยอย่างเช่นพื้นนะเมื่อวานเราก็ทาเทพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปที่ชลบุรีแล้วล่ะนะครับเพราะถึงเวลาที่จะต้องเล่นนะครับถึงเวลางานก็ต้องทำงาน นะครับถึงเวลาเล่นก็ต้องเล่น นะครับ ชีวิตเขาเรียกชีวิตดีดี นะครับชีวิตดีมากนะครับ ถึงเวลาเล่นก็เล่นนะถึงเวลาทำงานก็ต้องทำงานกันนะครับ ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับใครสนใจ บางท่านนะอาจจะมีที่ดินกันอยู่แล้วนะครับไม่รู้จะแบ่งแยกแบบไหน ให้ถูกกฎหมาย นะครับ บางท่านนั้นอาจจะมีที่แต่ไม่รู้ว่าสร้างได้กี่หลัง แบ่งได้กี่แปลง นะครับ ยังไงก็สอบถามมาทางเพจของเรานะครับหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะทางเพจ Facebook นะครับหรือช่อง YouTube นะฮะชโนไทย ชาแนล นะครับ ยินดีต้อนรับคุณศรีศักดิ์นะครับศรีศักดิ์นะฮะคุณศรีศักดิ์ตาแปงนะครับอยู่ชลบุรีนะครับทีมงาน เอฟ ซี ของเราอยู่ชลบุรีนั้น เยอะนะฮะ เยอะมากนะครับ ก็ใครสนใจที่จะทำธุรกิจอสังหานะครับต้องการที่จะสร้างบ้านขาย บางทีท่านนั้นอาจจะมีที่ดินอยู่นะครับ ความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านนั้นอาจจะไม่มี นะครับลองปรึกษามาทางชโนไทยนะครับเดี๋ยวเรา อาจจะ ให้คำปรึกษานะครับปรึกษาฟรีนะครับเราไม่คิดอะไรนะครับเพราะว่าเราพร้อมที่จะแบ่งปันเกร็ดความรู้ทุกๆอย่างนะครับให้กับคนที่ ไม่รู้นะครับเราไม่คิดค่า ปรึกษาแน่นอน นะครับเพราะว่า อยากจะแบ่งปันนะครับให้ทุกคนนั้นมี อา อาชีพ นะครับที่สบายๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย นะครับ วันวันหนึ่งก็มาดูงานนะครับก็ไปหาเล่น นะครับเสี่ยตีบอกว่าหาสาวๆไปฝากด้วย นะครับเดี๋ยวนี้ สาวๆไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วนะครับเพราะ หน้าตานั้นไม่หล่อเหมือนเดิม นะครับหน้าตาไม่เหมือนก่อน นะครับหาสาวยากมากนะครับ ขอต้อนรับเสี่ยต้นนะครับเสี่ยต้นเจ้าของบ้านหลังแรกนะครับอยู่ที่สมุทรปราการ นะครับก็ เดี๋ยวถ้าได้มาภาคเหนือก็ค่อยว่ากันนะครับดูแลตอนนี้ก็ดูแลให้ นะครับอ่าก็ ดูแลให้เหมือนเดิม นะครับขาดเหลืออะไรนะครับหรือ มีปัญหาอะไรนะครับเราเจ้าของ โครงการนะครับพร้อมที่จะ ปรับแก้ไขให้นะครับปรับแก้ไขให้ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายกัน นะครับวันนี้ผมพูดถึงเรื่องงานกระจกนะครับงานติดตั้งกระจกนะครับแล้วก็ แบ่งปันนะครับเรื่องราคงราคาของการสร้างบ้านต่างๆนะครับเผื่อใครหลายๆคนนะอาจจะ เอาไปเปรียบเทียบนะครับปรับ ให้เหมือนกับ ราคานะฮะใกล้เคียง นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน นะครับ เดี๋ยวเราสรุปนะครับก็คือนะครับ งานติดตั้งกระจกนะครับของ บ้านหลังนี้นะครับ ราคานั้น รวมทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นกับหนึ่งพัน บาท นะครับราคาที่เราถูกใจนะครับเพราะว่า ฝีมือนะฮะฝีมือการติดตั้งก็แข็งแรงดี นะครับ ความหนาของกระจกก็ โอเคนะครับห้ามิล นะครับแต่ว่าการติดตั้งของเขาถูกใจแล้วก็รวดเร็ว นะครับก็ชื่นชมนะครับสำหรับทีมงาน อของ จังหวัดแพร่ที่อำเภอร้องกวาง นะครับ อ่ะอากาศก็ค่อนข้างร้อน นะครับขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียต้นนะครับเจ้าของ บ้านหลังแรกของเรานะครับ อ่าก็เข้ามาเยี่ยมชมกัน นะครับที่มาทักทายนะครับยินดีต้อนรับนะครับอ่าแล้วก็ วันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับไลฟ์สดไปก็เหงื่อแตกเลยนะครับเหงื่อแตกนะครับยังไงก็สรุปให้แล้วนะครับว่ากระจก เขาใช้เวลาติดตั้งแค่หนึ่งวันนะครับความหนาห้ามิล นะครับแล้วก็รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับใครอยากจะไปติดตั้งที่อื่นๆก็ลองเปรียบเทียบราคากันดู นะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อย นะครับลองต่อรองกันดูนะครับเผื่อว่า อ่าเขาอาจจะลดราคาให้นะครับราคาตรงกันก็ทำได้เลย นะครับเพราะว่าช่างแต่ละช่างนั้นอาจจะฝีมือไม่เหมือนกันนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณ นะครับเสียตีขอบคุณน้องจินนะฮะขอบคุณเสียต้นแล้วก็คุณศรีศักดิ์ นะครับที่อยู่ชลบุรีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็สมุทรปราการ นะครับวันพบกันใหม่พรุ่งนี้จะพูดถึงเรื่องงานกระเบื้องนะครับงานกระเบื้อง นะครับว่าเขา ปูกระเบื้องให้เรานะครับพื้นนี่เขาคิดตารางเมตรเท่าไหร่ ปูผนังเนี่ยเขาจะคิดตารางเมตรเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับแล้วก็ไป ปรับเอานะครับว่าใครจะสร้างบ้านตรงไหน อ่าก็ลองเอาราคามารวมๆกันดูนะครับอ่าเรื่องเรื่องรั้วก็เหมือนกันนะครับสมมติว่าเขาเขาทำรั้วของเราตาคิดเป็นเมตรเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะได้บอกให้ทุกๆทุกๆไลฟ์สดนะครับจะคอยบอก ให้นะครับอ่าก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ติดตาม นะครับ สำหรับวันนี้ ก็คงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ